ตะลึงนะครับยังมีกลุ่มคนที่เชื่อเรื่องโลกแบนอยู่อีกนะครับองค์กรผู้จัดการประชุมนานาชาติว่าด้วยความเชื่อเรื่องโลกแบนหรือว่า FEIC ประกาศว่าจะมีการจัดทริปล่องเรือสำราญสำหรับกลุ่มที่มีความเชื่อแบบเดียวกันโดยเฉพาะในปี 2020 นะครับองค์กรดังกล่าวซึ่งมีสำนักงานอยู่ในรัฐเท็กซัสของสหรัฐอเมริกาแถลงการนะครับว่าการล่องเรือครั้งนี้เป็นการผจญภัยครั้งยอดเยี่ยมที่สุดยิ่งใหญ่ที่สุดและก็กล้าหาญชาญชัยที่สุดเท่าที่เคยมีมาเนื่องจากกลุ่มผู้โดยสารที่เชื่อว่าโลกแบนจะได้มีโอกาสพิสูจน์ข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวด้วยตนเองพร้อมทั้งได้พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็สนุกสนานไปกับความบันเทิงรวมทั้งบริการต่างๆบนเรือสำราญดำหรูด้วยปัจจุบันชาวอเมริกันที่มีความเชื่อว่าโลกแบนนั้นมีอยู่ไม่น้อยในจำนวนนี้รวมถึงคนดังอย่างนักร้องเพลงแรป B.O.B. และก็นางแบบทีราเตกิล่าซึ่งโด่งดังจากรายการเรียลิตี้ทางทีวีนะครับชาวโลกแบนส่วนใหญ่เชื่อว่าโลกมีรูปทรงเหมือนจานแบนขนาดยักษ์โดยมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ขั้วโลกเหนือและก็มีกำแพงน้ำแข็งล้อมรอบขอบโลกซึ่งก็คือทวีปแอนตาร์กติกานั่นเองดังนั้นการล่องเรือไปเรื่อยๆจะไม่ทำให้ตกขอบโลกที่มีรูปทรงแบนเพราะมีกำแพงน้ำแข็งกั้นไว้นะครับ อย่างไรก็ตามกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ที่คัดค้านแนวคิดเรื่องโลกแบนนะครับต่างก็พากันออกมาวิจารณ์แผนการล่องเรือสำราญในครั้งนี้ว่าเป็นเรื่องน่าตลกขบขันอย่างยิ่งเพราะชาวโลกแบนอาจจะยังไม่ทราบว่าระบบ GPS และก็เทคโนโลยีการนำร่องเดินเรือสมัยใหม่นั้นถูกสร้างขึ้นจากพื้นฐานความรู้เรื่องโลกกลมนะครับกัปตันแฮงค์กายเยอร์อดีตนักเดินเรือผู้มีประสบการณ์กว่า 23 ปีได้ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ The Guardian ว่าระบบการนำร่องและก็แผนภูมิแสดงข้อมูลการเดินเรือต่างๆที่ใช้กันนั้นได้รับการออกแบบมาโดยคำนึงถึงข้อเท็จจริงที่ว่าโลกมีสันฐานกลมแค่การมีอยู่ของระบบ GPS อย่างเดียวก็สามารถพิสูจน์ได้แล้วว่าโลกกลมอย่างไม่ต้องสงสัยเนื่องจากพื้นผิวโลกมีความโค้งระบบ GPS จึงต้องใช้เครือข่ายของดาวเทียมหลักอย่างน้อย 24 ดวงกระจายตัวกันโคจรอยู่รอบโลกเพื่อบอกพิกัดตำแหน่งให้ได้แม่นยำทั่วถึงกันทุกจุดหากโลกแบนจริงๆแล้วระบบ GPS ใช้แค่ดาวเทียม 3 ดวงก็เพียงพอกัปตันกายเยอร์อธิบายผมเดินเรือมาแล้วเป็นระยะทางกว่า 2 ล้านไมล์ทะเลแต่ยังไม่เคยเจอกัปตันเรือคนไหนที่เชื่อว่าโลกแบนเลยกัปตันกายเยอร์นะครับก็ได้กล่าวทิ้งท้ายไว้